สบายดีทุกคน บรรยากาศยามเช้า อากาศหนาวหนึ่ง อากาศหนาวหมดอม อากาศหนาวเลยทุกคน ว้าว นี่บรรยากาศ อืม บรรยากาศยามเช้าตามบ้านนอกคอกนา ฮะ เอ้าเอ้า เออพ่อเปียว เจนะทุกคน อ้าฮ่าฮ่า นี่ นี่ก็นานพา มักแตงคือบ่เป็นหมากอะ ฮากะจอเนาะ ว้าว ว้าวแตงหากะจอ
แซ่บแซ่บ
มันบ่ทันเป็นสำนะ หากะเป็นดอกนี่ เห็นบ่
อืม อันนี้เป็นละหมาคนนี้อันนี้เป็นละหมาอ่ะ อันนี้
ฮะ
มากในหน่อยนึงนะเราบอกเนาะ
เออ
จะรักกินก้อนหมากไง
อ้อ ใช่
อันนี้
ให้มันหลอกออก
เอา มาแป้งก่อนที่หมา
แตง นี่ทุกคนว้าวบรรยากาศบ้านเฮา บรรยากาศบ้านเฮาก็จะประมาณนี้
บอกง่ายเนาะ
อากาศสดชื่นนะ
น่าจะว่าเนาะ
เออ กลัวกลัวฮะ โอ้ย อุ้ยงัวหลายขนาด นี่เบิ่งไก่สิสิ เฮ้ หาจกจกไงนี่ เฮ้ สินั่น เห็นมา สิ
ใน ในนี้
ใช่ละนกไปใช่ละ นกพิราบ เอ้ทุกคน อ่ะ เดินโคตรอยู่นี่ โอ้ยเฮ้ยเอาขานะ
เขาไม่ปีกว่าอยู่ดีๆชิมโหด
โอ้ไก่งามเลยแต่นะ โอ้ ต้มต้ม
มาหน้าตบครับ
ต้มตอนไหนแซ่บ ตอนนั้นเนาะ
มาหนาต้มไก่ฟูแต่นั้นแซ่บ
ตัวใหญ่นี่บ่แซ่บมันหยาบเนาะ
อืม อันนี้ มันเด็กตัวเถาหันมาเสียหยาบ มา
ไก่ป่าไก่ป่า เอาวงไก่ป่า ไก่ป่า
อีเอ้ยไก่กูได้เข้ากล่องนึง
นี่นะคือกระเทย
ว้ายกระตือเลยจะมาจับมึงสิจับมึง
อย่าจับเลยอย่าให้กินเหยื่อ
เล็กไก่หอยเล็กไก่หอย
ถ้าไก่ตูก็ได้เขาก็ให้เจียวไก่ตู
อย่าเลยเราสิหายมันกินมันกินเหยื่อไก่มันสิแตก
ก็ตักหาง
จับหางก็หางขาดมันก็เจ็บเนาะเขาจับขา
ข้าจับขา
โอ้ไก่หน่อย
พระเจ้าบุเสีย
โอเคเหรอ
ไก่กูเลย
ไก่ข่อยเล่นตัวขาวๆมันโมเมนต์เด่นเด่นเด่นเด่
อะไร ใหญ่ฮะ
บักสบายของกู
โอ้ยโอเค
เออ
นี่แหละตัวใหญ่ฮะไร
เออไงกูฮะฮะ
โอ้ย
ฮะฮะฮะบอกว่าเขาหันตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
ของข่อยเด่นเด่นเด่นตัวแดงๆเด่
นี่ไก่ป่านี่ไก่ขาวนี่ไก่ป่างามเลยเจ๊โอ้ย
เรียกไก่กูดู
ติงหน่อง
และไก่หยานเขาถือ
เอาแล้วแล้ว
ถือไก่เตะตับปีนก็ได้
เรียก ใช่หรอ
หกไปหน่อย
ไก่อีกตัวหนึ่งฮะ
รังเกตน้องรังเกตน้อง
แน่แน่เขาจะตี
อะไร
เอาไปกินมันอย่าง
ไก่
มันสบไปหน่อย
นั้นไก่
มาบูด
เสกัน
เสวกัน
ให้ไก่กินนะโอ้ยเด็ดเตี๋ยนะบ่ยอมไปเนี่ย
แล้วว่าแล้วว่าถ้า
เตี๋ยตื่นตดนะ
แล้วว่าถ้าเจ้าเฮ็ดเฮ็ดไก่โอเคมันหน้าบูดไอ้เห็นว่าตอนนั้นไก่
มันบ่มีไก่ว่ามันไก่มัน
หน้าบูด
อันนี้จกจกยังฮะเอ้โอ้ยงามไปเลย
ไก่ไก่หลาน
โอ้ยหมาเถินหมาเถินโอ้ย <laughs> เป็ดก็มีนะครับว้าวเดือดแปลงเดือดแปลงเป็ดคิบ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 ยิ้วว่าเป็นรัดนี่อะทุกคน
อ่า อ่าเด้เด้ไก่ป่าเด้
ว้าว งามเนาะ
อืม
ตัวขาวนี่ก็งามขาวเฮ็ดเดือดแปลงคักเลยเด้ไปวนมันนะให้มันกินข้าวนะเด้
อืมบุคักเลยเคยชีวิตก็เป็น
เป็ดนะไปเอาไก่เนาะลมเนาะ
เป็ดกูหันเห็ดคักอยู่รกแม่แต่เออเล่นเด็ก
อุ้ยไก่ห้าหมานะเฮ็ดมัดรวมๆไปไปเป็นฝูงนกมันงามๆตกใหญ่
เออกะ
และไก่ข่อย
กะไก่กะไก่ตีใต้หันเออได้
<laughs> อายมันซื่อๆจึงอยากเนาะดมเนาะ
อืม
เออ
เป้าเป้า
โอ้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 ลูกลูก
กากา
อา อา
กา
อา อา
โอ้ยไปหาบนกิน กินข้าวกินน้ำ
ไปจับ ก็อยากเบิ่งมันนะ ที่ตีนไก่มัน
นี่เนาะทุกคนบ้านเรา ก็จะประมาณนี้ โอ้โห
ไก่กูจะ
โอ้ย บ่งามปานใด
โอ้บ่งามตีแม่นนะ
นี่ไหน
เบิ่งเออ
โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้
ว้ายถือถือแก้วสวัสดีส่วนอย่างตีตายก็ได้
ตัวไหน
หัน
ลามาแต่สวนยางเลย
ไก่พ่อดูไก่พ่อดำ
ถือ
ดูไก่เงินไก่คำก็ได้ดูไก่โบราณนี่ตี
แก้
โอ้ยไก่เงินไก่ค่ะ
ไก่เราส่งอยู่รอกสองหลอ
สว่าเห็ด
ไก่เราจะกินหยาจ้ะ
โอเคเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย
ก็ให้พี่น้องแน่
ฝากกดไลค์กดแชร์หาเนาะ อ่า
โอเค